เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ อ่า ใส่มากนัวมาก ใช่แล้วใช่แล้วใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อย <laughs> เราจะไม่ใส่ เราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะเราใส่ตอนที่เราต้ม ไอ้ไอ้ต้มน้ำเอาน้ำใส่เราใส่เกลือไปแล้วหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะใส่เกลือไปแล้วทีนี้เราก็จะทำทำการใส่ปลาร้านะครับ ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าปลาร้านี่ก็ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่เอออ่านอ่านบ่ออกเนาะปลาร้าก็ได้ยี่ห้ออีหยังบุอันฟิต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 ซอยฟิตซอยว่าซั่นว่าโอ้ยเนาะอืมปลาร้าเราก็ทำการใส่เป็นหนึ่งทัพพีเนาะค่ะเนาะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ยคือสิเป็นตะหน่อยเด้อเพิ่มอีกจักหน่อยเข้าไปนี่หนักปลาร้าอีกแล้ว อืม สูแซบก็คือ ใส่ใส่น้อยแซบน้อยใส่มากแซบมากนะครับอ่าอ๋อตอนนี้กำลังจะล้างใบไอ้ใบมะกรูดใส่เนาะค่ะเนาะสิล้างใบมะกรูดใส่ใส่ทั้งใบเลยนะคะ ใบมะกรูด เราไม่มีไอ้เฮาบ่มีใบผักอีตูเนาะค่ะเนาะบ่มีผักอีตูใส่ใบมะกรูดแทนไปเลยจ้านี่ละวิธีการทำมาหากินอยู่เมืองนอก ถ้าไม่ทำก็อดตาย อดตายจริงๆ ถ้าเราเอาเครื่องครบเหมือนหลานสีบานอดตายแน่นอน เราเรายังไม่อยากตายนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรเราต้องทำกินนะคะทำกินทำกิน ใช่ไหมหลานสีบาน เพื่อเราจะต้องมีชีวิตอยู่ เดี๋ยววันหลังจะเข้าไปไปเรียนรู้กับหลานสีบานอีกการพูดการพูดจาว่าจะต้องพูดยังไงอุ้ยเทคนิคเทคนิคหลานสีบานนี่ แน่นอนแน่นอนมากเลย แกชงแกพูดจะจบไร <laughs> เมื่อกี้ก็ใส่ใส่ ใส่ก้านที่มันไอของแก่ใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะใส่ของแก่ลงไปก่อนเพื่อเพื่อว่า ถ้าเราใส่พวกนี้ลงไปพร้อมกันเลย เดี๋ยวมันมันสิเละมันจะเละเกินไปนะคะ ของแก่เคี้ยวยาก เพราะฉะนั้น บอกมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า อย่ากินของแก่เราต้องเคี้ยวของอ่อน กินของเด็กกินของอ่อนจะเป็นอมตะ ใครไม่เชื่อไปลอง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 ทำดูสูตรนี้ แน่นอนเลย แน่นอนจริงๆ <laughs> โอ้หลานสี่บาทด้วย มาเก็บเอาที่บ้านหนู ผักอีตูวสันว่า โอ้ย อยากไปอยู่ร้านสีบานอยากไปอยู่ แต่ว่ามันอยู่ไกลเหลือเกิน นั่งเครื่องไปเก็บผักอีตูมันคงไม่คุ้มเนาะร้านสีบาน เพราะฉะนั้นมีอะไร เราทำไอ้นั่น ใส่อย่างนั้นพอ <laughs> น้องบัวอย่าหัวขวนเอ้ย <laughs> อย่าหัวขวนเอ้ยน้องสาว <laughs> ใส่มาก ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อย มัน มัน มันนวดโดนๆนะสันว่า อ้าว เราก็ใส่กะว่าประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปอีก ผักชีนี่เราจะใส่ที่หลังนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่รู้ แต่คิดว่าคงจะรู้กันหมดทุกคนแล้วล่ะ แต่ก็พูดเนาะค่ะเนาะ นั่นคือ คือการที่เราจะต้องทำคลิป เราจะต้อง เราจะต้องบรรยายนะคะ บรรยาย บรรยาย ลงไลฟ์แล้ว อ่า ดมยาดมด้วนมาซะนะ <laughs> ส่งคืออยู่ร้านสีบาน มือนั้นคือกันได้ร้านสีบาน อันขึ้นไล่มือมือนั่นเนาะ อัน น้องออยกับอัน น้องออยกับน้องโตเกียวแล้วก็อัน น้องออยน้องโตเกียวน้องพิงมาเนาะเขาพากันเขียน แต่ว่าคือกับหลายคนก็หลายคนก็นั่นอยู่แต่หมายถึงว่าตัวช่วงน่ะ มันมีอยู่สามคนเนาะแล้วบัดที่นี้เขาบอกว่า พี่สุห้ามข้ามแม้แต่คอมเมนต์เดียวอาจารย์ว่าต้องอ่านอ่านในเบิร์ดทุกคอมเมนต์ เขาคือลานสีบาทว่าอีหลีลงไล่เหยียบตายมือนั่น พอพอลงไล่ได้ เสียงกับบ่มี แล้วบัดที่นี่จะขึ้นไปร้องเพลงอีกอุ้ยลานสีบาทหอมเด้อหอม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  ยะสวายังสั่นยังสี่เด้อหอม หอมเด้อหอมหอม อืม หอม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  หอมแล้วหอมแล้ว แต่มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยชิมกันเนาะค่ะเนาะค่อยชิมค่อยชิม